ตัดสก็อตเทปง่ายๆด้วยมือ เพียงแค่ทำตามนี้ สก็อตเทปก็ขาดออกมาแล้ว ไม่ต้องใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์มาตัดเลย ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการตัดสก็อตเทปด้วยมือ แบบง่ายๆ มาฝากทุกคนค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้ไม่ต้องใช้มีดคัตเตอร์หรือกรรไกรด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม วิธี ใครชอบวิธีไหนก็ไปทำตามกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำ เจ๊หิวก็จะนำสก็อตเทปมาฉีก มาดึงให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อสก็อตเทปทั้งหนาและก็เหนียวฉีกไม่ขาดค่ะ จะดึงแรงแค่ไหนก็ไม่ขาดง่ายนะคะ แต่ถ้าเราดึงถูกหลักสก็อตเทปก็จะขาดออกมาง่ายๆเลยค่ะ วิธีแรกให้นำนิ้วชี้ไปวางไว้ใต้สก็อตเทป แล้วใช้นิ้วโป้งจิกลงไปบนสก็อตเทปแบบนี้ค่ะบางคนไม่รู้จิกอยู่ตรงกลางดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก สก็อตเทปก็ไม่ขาดสักที ให้นำนิ้วโป้งมาจิกที่มุมด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็จิกลงมาแรงๆ แล้วก็ดึงค่ะ สก็อตเทปก็จะขาดออกมาง่ายๆเลย ดูทันกันไหมคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะทำให้ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำนิ้วชี้วางใต้สก็อตเทป จากนั้นก็นำนิ้วโป้งจิกลงไปที่มุมด้านข้าง แล้วก็ใช้แรงในการดึงออกมาให้เร็วค่ะ เพียงเท่านี้สก็อตเทปก็ขาดออกมาง่ายๆเลย วิธีแรกนี้ก็เหมาะกับคนที่มีเล็บ เล็บยาว เพราะว่าเราต้องใช้เล็บในการจิกสก็อตเทปแล้วดึงออกมาแรงๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเล็บไม่ยาวก็ให้ไปทำตามวิธีที่สอง สาม ได้เลยนะคะ วิธีที่สองและสามจะทำง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เล็บจิกด้วยค่ะ วิธีที่สอง ให้พับสก็อตเทปลงมาแบบนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งรีดตามรอยพับให้เรียบ ใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงตอนที่เราจะฉีกกระดาษแบบไม่ใช้ไม้บรรทัด ทำเหมือนกันเลย ฉีกกระดาษแบบไม่ใช้ไม้บรรทัด เราก็ต้องรีดกระดาษให้เรียบก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ พับลงมาแล้วก็รีดสก็อตเทปให้เรียบ จากนั้นก็นำนิ้วโป้งวางไว้ใต้รอยพับ แล้วก็ดึงแรงๆค่ะ เพียงเท่านี้สก็อตเทปก็ขาดออกมาแล้ว ทำง่ายมากๆเลย วิธีที่สองกับวิธีที่สามนี้ เป็นวิธีที่เจ๊หิวทำบ่อยมากๆเลยนะคะ เวลาที่หากรรไกรไม่เจอก็จะทำแบบนี้ค่ะ เจ๊หิวทำให้ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เผื่อใครตามไม่ทัน พับสก็อตเทปลงมา จากนั้นก็รีดตามรอยพับให้เรียบ นำนิ้วโป้งวางไว้ใต้รอยพับ แล้วก็ดึงแรงๆค่ะ ดึงแรงๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้สก็อตเทปก็ขาดออกมาแล้ว ทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เรามาดูสก็อตเทปอีกม้วนหนึ่งค่ะ ว่าจะทำได้ไหม พับสก็อตเทปลงมา จากนั้นก็รีดสก็อตเทปให้เรียบตามรอยพับ เมื่อรีดเสร็จก็นำนิ้วโป้งวางใต้รอยพับ แล้วก็ดึงแรงๆค่ะ ตอนที่ดึงให้ดึงลงนะคะ อย่าดึงขึ้น ถ้าดึงขึ้นสก็อตเทปจะไม่ขาดค่ะ ทั้งสามวิธีต้องดึงลงหมดเลยนะคะ ต่อไปวิธีที่สาม วิธีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน วิธีที่สามก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการฉีกสก็อตเทปออกมาเป็นแผ่นๆ เอาไปแปะของอย่างอื่น ให้ทำตามนี้เลยค่ะ พับสก็อตเทปให้เป็นสามเหลี่ยม จากนั้นก็นำนิ้วโป้งมาวางไว้ที่ข้างๆสก็อตเทปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แรงในการดึงลงค่ะ เพียงเท่านี้สก็อตเทปก็ขาดออกมา เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เรานำไปแปะของได้แล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ใครดูไม่ทันเดี๋ยว Jayhiw จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับสก็อตเทปเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นก็นำนิ้วโป้งมาวางไว้ที่ข้างๆ ข้างๆตรงขอบสก็อตเทปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงแรงๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้สก็อตเทปก็ขาดออกมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำง่ายไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูสก็อตเทปอีกม้วนหนึ่งค่ะ ว่าจะทำได้ไหม พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นก็นำนิ้วโป้งมาวางที่ข้างๆสก็อตเทป ข้างๆตรงขอบสก็อตเทปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงค่ะ ดึงลงแบบนี้ดูมือนะคะ ว้าว หลุดออกมาง่ายมากเลยค่ะทุกคน ทั้งสามวิธีนี้เหลือเชื่อมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำก็ไปทำตามกันได้นะ และรอยพับสามเหลี่ยมตรงนี้ เวลาเราจะใช้สก็อตเทปครั้งต่อไป ก็จะได้หาจุดเริ่มต้นเจอง่ายๆค่ะ วิธีตัดสก็อตเทปง่ายๆด้วยมือที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะทุกคน และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการตัดสก็อตเทปแบบง่ายๆด้วยมือของเราด้วยนะคะ เผื่อว่าวันไหนเราหากรรไกรไม่เจอ จะได้นำความรู้นี้ไปใช้ได้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย